ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่จากน้ำดื่มคริสตัลนั่นเองครับ
ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคริสตัลเราก็ตอกย้ำจุดขายในเรื่องของเอ่อการที่เราเป็นน้ำดื่มคุณภาพ ได้รับความไว้วางใจนะคะจากคนไทยทั่วประเทศเลยทำให้คริสตัลเราได้เป็นน้ำดื่มอันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทยอย่างยาวนานต่อเนื่องตลอดมานะคะ วันนี้นะคะก็เราก็มองเห็นโอกาสนะคะในการที่จะตอบรับกับโจทย์นะคะไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะคะทำให้เกิดแคมเปญพักให้คุณได้เคลียร์ความคิดนะคะ เนื่องจากว่านอกจากเราจะพูดถึงจุดแข็งของเราในเรื่องของคุณภาพของน้ำดื่มนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพกายแล้วเนี่ยวันนี้เราจะชวนคนไทยนะคะ ให้มาสนใจในเรื่องของสุขภาพใจแล้วก็อารมณ์ด้วย เพราะว่าน้ำเนี่ยมีผลต่อทั้งสุขภาพทั้งอารมณ์แล้วก็ความคิดแล้วก็สมองด้วย
พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
พอดื่มน้ำเพียงพอนะครับ เราจะรู้สึกสดชื่นขึ้น อารมณ์เราดีขึ้นอ่าแล้วพออารมณ์เราดีขึ้นปุ๊บอ่ะใครที่ซึมเศร้าง่ายเศร้าง่าย หรือว่าเป็นคนวิตกกังวลง่ายก็จะผ่อนคลายมากขึ้น
ทีแรกก็ได้โจทย์จากทางคริสตัลนะครับว่าอยากอยากจะผสมผสานระหว่างเสียงน้ำ เสียงดนตรีและการดื่มน้ำเข้าเข้าด้วยกันให้มันกลายเป็นเพลง
เอ่อจะมีทั้งหมด หก เพลงอะเพลงแต่ละอันมันก็จะเหมือนทำให้เราตอบสนองระหว่างเราอ่านหรือ concentrate กับสิ่งสิ่งหนึ่งไปได้ด้วยครับบางอันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความ calm เกิดขึ้นในใจบางอันมันมีรู้สึกว่า มันมีความกระตุ้นอะไรสักอย่างที่เฮ้ยหัวใจเราเริ่มเต้นเร็วมากขึ้น แล้วก็สมองเราแล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด
ถือว่ามันดีนะคะ สมมุติว่าหนูไปเรียนใช่ไหมแล้วหนูเอาน้ำไปดื่มใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเครียดๆจากการเรียนจากอาจารย์สอนก็สามารถสแกนแล้วก็เปิดเพลงฟังได้เลยค่ะ มันก็จะทำให้เรา relax ไปด้วยค่ะ
รู้สึกสบายดีค่ะใช่ผ่อนคลาย นอกจากกินน้ำให้มันรู้สึกสดชื่นแล้วอะค่ะแบบได้มีเพลงฟังให้มันรู้สึกผ่อนคลายมันก็ก็ดีค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ มันก็เป็นการผ่อนคลายไปด้วยในตัว เป็นแบบเวลาสั้นๆที่ทำให้เราแบบ ผ่อนคลายดื่มน้ำไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกสงบดีนะคะ รู้สึกว่า เหมือนได้พักอะ <chuckles> เหมือนเป็นน้ำน้ำสะอาดเพื่อสุขภาพด้วยเนาะ คือคนเดี๋ยวนี้ใส่ใจรักสุขภาพค่ะ แล้วก็ถ้ามี คิว อาร์ เอ อาร์ อะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนมัน เป็นเรื่องของดิจิทัลที่แบบคนรุ่นใหม่เขาก็จะสนใจอะเนาะ แล้วเหมือนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย คริสตัลทำแบบนี้ก็ดีนะคะ ก็คือตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ดีค่ะ
โอ้โฮมันเป็นแคมเปญที่ดีมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็คือหนึ่งตัวเลือกของผู้บริโภคอะเนาะเวลาที่เราซื้อซื้อมาแล้วอะอย่างน้อยๆอันเนี้ยมันก็ไปต่อยอดกับเวลาที่เราจะสามารถบำบัดได้เพราะแน่ใจว่าบางคนเนี่ยเลิกงานมาก็อาจจะเจอเรื่องเครียดอากาศร้อนเนี่ยแล้วเวลาที่เราสแกนแล้วเราได้ฟังเพลงระหว่างอาบน้ำหรือก่อนนอนอะแน่นอนว่ามันก็ช่วยบำบัดได้อย่างได้อย่างดีเยี่ยมเรียกว่าโอ้โฮขวดแค่เนี้ยแบบจ่ายแค่ไม่ถึงสิบบาทอะก็มีเพลงให้ฟังมีอะไรอย่างเงี้ยคุ้มค่ามากแล้วก็รักษาบำบัดจิตใจเราด้วย